หยุดหยุดหยุดเดี๋ยวก่อนเลย ก่อนที่จะไปรับชม พี่มีกลุ่มดีๆ มาแนะนำให้กับน้องๆ พี่ๆ คนไหนกำลังมองหากลุ่มดีๆ เอาไว้สักกลุ่มหาเพื่อนเล่นเกมและคุย เรามีกลุ่มมานำเสนอให้กับน้องๆ ก็คือ เรามาตามล่ากระทะทอง ถ้าใครได้ทองถือว่าดี
แต่มาแบบอยู่ดีๆ ใครสักคนหนึ่งได้กระทะทองนี่ก็น่าจะแปลกอยู่นะ
ฮาเลยอย่างงี้ฮาเลย
แล้วก็หายแล้วก็หายหัวเลยอะ
<laughs>
ผมไม่รู้จักสักพักหนึ่ง ก็ได้นะ
ขอไม่รู้จักจนกว่าเงินจะหมดนะครับ
เหมือนคนแถวเนี้ย หายไปแล้วไม่มาเลย ตามตัวอยู่บอกเฮ้ย มาเร็ว ไม่มา ฝากบอกกับ
มีมังกร
นี่ว่าพี่เดี๋ยวผมมีทัวร์เดี๋ยวผมจะมาลงมาเล่นด้วย
หายเลย
ไม่มาเลยสะ หายไปเลย
เออผมสปาย
ไม่ต้องระบุหรอกว่าใครอะแค่วันนั้นวันเดียวเห็นอนาคตเลยอะ
โอ้โฮ
ไปขบวนรถขบวนรถขบวนรถ สปายแม่ง
เฮ้ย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 
ช้า
ไพโลมันไพโลยักษ์
ข้างบนมาข้างบนมา
เฮ้ยเฮ้ยไพโลยักษ์ไพโลยักษ์ แค่ข้างล่างดีกว่า แตก
แม่งโคตรน่ารำคาญ
เคลียร์ดิเอ้ยข้างหลัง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  ข้างหลัง heavy ข้างหลัง heavy heavy ไปดูข้างหลังเลย โอ้ย
เดี๋ยวทำให้ครับหนึ่ง
ไอ้ตาอัพเสีย มันสบายนะทุกคน
เรียบร้อย ปิดบอลปิดเออเลย
เออเลย
เรากดตอนมีหมอใหญ่
<laughs>
เฮ้ยซ่าสเกลอยู่ตรงนั้นแม่งรวยเลย
เหี้ย
ทิปเปิล เซนติพัตเตอร์
ทำไม Sentry Buster มา3ตัวเลยวะ เหี้ยอะไรมาเนี่ย
อืม
หาล้วนๆเฮีย
มาอีกแล้ว
เฮ้ยแบ็คบ็อกแบ็คบ็อก
ไอสัตว์ รอบนี้มา4เลยไอสัตว์เอ้ย กูไม่สงสาร Engineer ตอนนี้กูสงสาร Sentry Buster มากเลย มันหาเป้าหมายไม่เจอ
ไร้เป้าหมาย
ไร้เป้าหมายเราทิศทางทำลายทิ้งเถอะ
เก็บชาร์จเฮียไว้เก็บชาร์จเจอแล้วเขา
สงสารแล้วโอ้ย Engineer นอนชิวเลย
หมอ
แป๊บนึงแป๊บนึงฮิวนี่อยู่
spy ตายแล้ว เรียบร้อยหลุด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  เกมเขามีมาไว้ให้ทำลายเฮ้ยนี่ไปทำบั๊ก แม่งเอ้ย กูเราสงสารยิบหาย
ไอ้นั่นก็ไปฟาร์ม
เอาดูดิ มันเป็นอย่างงี้ปะเนี่ย
มาอีกแล้ว
เฮียมาอีกแล้ว ขยันส่งมาจริงเลย ไอ้เฮียตัวเก่ายังไม่ทำลายเลยตัวใหม่มา ไอ้เฮียอะไรเนี่ย
นี่อะไรวะน่ะ
เฮียอะไรเนี่ย เอ้ย
มาดูฟังนะตอนจบ
วู้
เอ้า
โอ้โหโอ้
เฮ้ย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  เฮ้ยมีลุ้นมีลุ้น
เกลือเกลือเกลือเฮ้ยมีลุ้นไอ้สุดท้ายมีลุ้น
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เราแตกทอง
ลุ้นอะไร ลุ้นอะไร
โอ้โอ
เฮ้ยด้ีดีดีดี มันจะได้
ดีตรงไหนปืนไอ้มีดหมอ
ไอ้มีดหมอ
มีดหมอเริ่มต้น
โอ้โหยเอ้ย
เบอร์สอง
เกลือล้วนๆ
ผมน่าจะไม่ได้อะไรละเพราะผมเล่นไปแล้วไง
เฮ้ย
ว่างเปล่า
เฮ้ยโกโจสุดยอดเลยว่ะ
เก็บตังค์ดีเก็บตังค์ดี
เป็นสีเขียวด้วย
อะไรเนอะเนี่ย